เมื่อตอนเช้าตรู่ท่ามกลางสายหมอกที่ลอยเอื่อยเหนือวัดป่าริมหุบเขา เสียงนกเขาขานรับกับแสงอรุณของวันใหม่ สามเณรคำและสามเณรแดงเข้ามากราบลาหลวงพ่อช่วงหลังจากออกธุดงค์ผ่านป่าลึกมานานหลายเดือน หลวงพ่อช่วงที่นั่งนิ่งอยู่ใต้ร่มโพธิ์ใหญ่ ด้วยใบหน้าที่สงบนิ่ง ราวกับรู้เหตุการณ์อะไรล่วงหน้ากราบนมัสการครับหลวงพ่อกระผมทั้งสองตั้งใจจะกลับไปเยี่ยมโยมพ่อและโยมแม่ที่หมู่บ้านไทรย้อยนะครับ หลวงพ่อช่วงมองเณรทั้งสองด้วยความเมตตาก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าอืมขอให้เณรทั้งสองเดินทางกันปลอดภัยนะอย่าได้ประมาททุกอย่างก้าวเพราะบัดนี้อะไรที่มันเหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ ยังไงหรือครับหลวงพ่อ สามเณรแดงกล่าวถามออกมาด้วยความสงสัย เดี๋ยวเณรทั้งสองก็รู้เองแหละแต่จงจำเอาไว้นะคาถาอาคมที่ได้เล่าเรียนมานั้นมิใช่มีไว้เพื่ออวดใครแต่เพื่อคุ้มครองตนและช่วยเหลือผู้อื่น ครับหลวงพ่อ ท่ามกลางผืนป่าที่ตัดผ่านไปยังหมู่บ้านไทรย้อยซึ่งเป็นเส้นทางที่สามเณรทั้งสองรูปใช้อยู่เป็นประจำ แต่บัดนี้กลับแฝงไปด้วยความเงียบสงัดอย่างน่าวังเวง สายลมพัดมาทำให้รู้สึกเย็นยะเยือก เส้นทางเดิมที่เคยเดินผ่านไปหมู่บ้านไทรย้อยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง แต่บัดนี้กลับกลายเป็นเส้นทางที่วกวนเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดร่มไม้หนาทึบจนแสงแดดแทบส่องลงมาไม่ถึง สามเณรคำหันไปมองรอบๆบริเวณก่อนที่จะพูดกับสามเณรแดงว่า แปลกจริงเราน่าจะถึงหมู่บ้านตั้งนานแล้วแต่ยังกลับอยู่ในป่าแห่งนี้ อืมเหมือนมีอะไรลวงตาพวกเราอยู่ ผมเห็นรอยเท้าของเราวกวนอยู่ที่เดิมตั้งนานแล้ว สามเณรแดงเอ่ยสำทับออกมา เออนี่มันก็เย็นมากแล้วเราหาที่ปักกลดกันก่อนเถอะค่อยว่ากันใหม่วันพรุ่งนี้ ว่าแล้วสามเณรทั้งสองรูปจำต้องหาที่พักค้างแรมอยู่กลางป่าปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่ใกล้กับลำธารสายเล็กๆที่มีน้ำไหลเบาๆ ค่ำคืนที่มืดมิดแสงจันทร์ส่องลงมาพอริบหรี่ แสงเปลวเทียนเอ็นไหวไปมาตามสายลม สามเณรทั้งสองรูปนั่งสงบนิ่งอยู่ในมุ้งกลดเพื่อทำเจริญสมาธิ และพลันนั้นก็ได้ยินเสียงหมาหอนดังขึ้นจากในป่าลึก แล้วตามมาด้วยเสียงฝีเท้าเบาๆรอบๆกลดเงาดำไหววูบไปมาก่อนที่จะปรากฏให้เห็นเป็นรูปร่าง มันคือภูตผีวิญญาณบางตนหัวขาดบางตนตัวเกลี่ยมไหม้บางตนร่างเน่าเฟะเต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนองที่มีหนอนชอนชัยไปทั่วทั้งร่าง ผีอย่างนั้นหรือ สามเณรแดงอุทานออกมาเบาๆแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหวาดหวั่นแต่อย่างใด สามเณรทั้งสองรูปหันมาสบตากันก่อนที่จะนั่งปิดตานิ่งสวดท่องคาถาประสานเสียงกันดังกึกก้องจนพวกผีร้ายหวีดร้องออกมาอย่างโหยหวน แต่ทว่าพวกมันก็ไม่ยอมถอยร่นไป ผีตนแรกที่หัวขาดมีควันดำลอยขึ้นมาจากลำคอมันใช้มือข้างขวาชูศีรษะของมันขึ้นมาก่อนที่จะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่า ข้าจะเอาชีวิตพวกเจ้าไปเสริมฤทธิ์ให้นายของข้าฮ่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 า ว่าแล้วพวกผีร้ายก็พุ่งวาบเข้าหาสามเณรทั้งสองในทันที สามเณรคำเมื่อเห็นอย่างนั้นก็พนมมือท่องบนคาถาออกมาจนเสียงดังกึกก้อง นะโมพุทธยะมะอะอุอิติพุทธัสสะ สิ้นเสียงบทสวดคาถาพลันก็บังเกิดแสงสีทองสว่างวาบออกมาจากมุ้งกลด มันพุ่งออกไปเป็นลำแสงพุ่งแทงทะลุร่างของเจ้าผีร้ายจนมันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ส่วนผีอีกตนที่มีร่างกายเกลี่ยมไหม้พุ่งเข้าหาสามเณรแดงใกล้จะถึงมุ้งกลดแล้วสามเณรแดงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ยกผ้ายันขึ้นมาท่องบนคาถาเณรแดงชูผ้ายันขึ้นแล้วยื่นมือออกไปจากมุ้งกลดไปแปะที่ลำตัวของเจ้าผีร้ายจนเกิดเป็นเปลวเพลิงลุกท่วมร่างของมัน เจ้าผีร้ายร้องออกมาอย่างเจ็บปวด ก่อนที่ร่างของมันจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลี ส่วนผีอีกตนที่เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำหนอง ดวงตาของมันขาวขุ่นมีเล็บงอกยาวราวกับใบมีดกระโจนใส่สามเณรคำอย่างโกรธแค้น สามเณรคำตั้งจิตอย่างแน่แน่วก่อนที่จะยื่นมือไปแตะกับพื้นและพูดออกมาว่า ธาตุทั้งสี่จงกลับคืนสู่ธรรมชาติ แล้วสามเณรคำก็ทุบฝ่ามือลงบนพื้นสามครั้งจนเกิดเป็นคลื่นพลังงานไปกระแทกผีตัวนั้นจนมันกระเด็นไปไกล เณรแดงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็โยนสายสิญจน์ออกไปจากมุ้งกลดพร้อมกับท่องบนคาถากำกับ พลันสายสิญจน์ก็หมุนวนเป็นกงจักรเข้าไปตัดร่างเจ้าผีร้ายจนขาดเป็นสองท่อนมันกรีดร้องออกมาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของมันจะสลายกลายเป็นอากาศธาตุ แล้วก็มีเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาจากเงามืดว่า เจ้าเด็กน้อยพวกเจ้าจังกล้าเหลือเกินเดี๋ยวจะได้รู้ฤทธิ์ของข้า ว่าแล้วเจ้าของเสียงนั้นก็ทั้งท่าที่จะปรากฏกายออกมาแต่ทว่ามันก็ต้องผงะเมื่อเสียงไก่ขันดังขึ้น แล้วร่างนั้นก็หายไปกับสายลม แสดงว่าร่างนั้นจะต้องเป็นผู้ควบคุมผีพวกนี้อย่างแน่นอน สามเณรคำเอ่ยขึ้นมา เณรแดงพยักหน้ารับอย่างเห็นด้วย พอแสงทองเริ่มส่องฟ้า เณรคำก็ทำพิธีล้างอาถรรพ์ ใช้ธูปเทียนและน้ำมนต์หยดลงบนพื้นพร้อมกับสวดท่องคาถา พลันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องออกมาจากราวป่าอย่างเจ็บปวด ก่อนที่เสียงนั้นจะเงียบไป สามเณรทั้งสองรูปแบกกลดสะพายยามและเดินออกมาจากป่าโดยใช้เวลาเพียงครู่เดียวก็มาถึงหมู่บ้านไทรย้อย ดวงอาทิตย์ลอยต่ำในม่านหมอกบางๆบรรยากาศเงียบงันอย่างผิดปกติ ไม่มีเสียงไก่ขันหรือเสียงพูดคุยของชาวบ้านก็ไม่มีให้ได้ยิน มีเพียงสายลมเย็นที่พัดใบไม้แห้งกรอบปลิวเกลื่อนตามทางเดิน แล้วเสียงดังเอียดอาดของประตูบ้านไม้หลังหนึ่งก็เปิดออกมาช้าๆ เผยให้เห็นชายชราในวัยห้าสิบเศษ มีหนวดขึ้นรุงรังดวงตาแฝงไปด้วยความหวาดหวั่น กลับกันมาแล้วหรือเณร ครับโยมพ่อโยมพ่อเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมสีหน้าถึงได้ดูเครียดเครียดแล้วทำไมหมู่บ้านถึงได้เงียบอย่างนี้ล่ะ ลุงสิทธิ์พ่อของสามเณรทั้งสองรูปมองไปรอบๆอย่างระแวดระวังก่อนที่จะหันมาพูดกับเณรทั้งสองว่า เอ้ยก็หลายวันมานี้ได้มีเสือออกมาอาละวาดในหมู่บ้านแล้วมันก็ได้ลากลุงคำแหงเข้าไปกินในป่าลึกชาวบ้านต่างช่วยกันตามล่ามัน แต่ว่าเอ้ย ทำไมดึกครับโยมพ่อ เอ้ยก็ลูกกระสุนทำอะไรมันไม่ได้นะสิ สามเณรคำถึงกับขมวดคิ้วนิดหนึ่งก่อนที่จะพึมพำขึ้นมาบอกว่าหรือว่ามันจะเป็นเสือสมิง แล้วสามเณรทั้งสองรูปก็ยืนฟังลุงสิทธิ์เล่าต่อออกมาว่า และทุกครั้งที่มีเสือตัวนั้นออกมาชาวบ้านหลายคนเห็นว่าจะมีผีปรากฏกายออกมาให้เห็นก่อนมันออกมาหลอกหลอนคนจนเสียสติแล้วมันก็จับชาวบ้านเหมือนว่ามันจะเอาไปให้เสือตัวนั้นกิน สามเณรทั้งสองรูปหันมาสบตากันนิดหนึ่ง ก่อนที่เณรแดงจะพูดออกมาว่า หรือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าเมื่อคืนจะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านอืมก็อาจจะเป็นไปได้นะ ยามดึกของคืนนี้ที่ในหมู่บ้าน พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงลอดผ่านเมฆหม่น บรรยากาศในหมู่บ้านยังคงเงียบสงัดอย่างน่าสะพรึงกลัว ชาวบ้านปิดประตูหน้าต่างเข้านอนกันหมดแล้วตั้งแต่หัวค่ำ เสียงหมาหอนดังขึ้นมาเป็นทอดๆ สามเณรทั้งสองรูปนั่งสมาธิอยู่กลางลานหน้าบ้านและสัมผัสได้ถึงเงาดำทะมึนที่เคลื่อนไหวไปมาในเงามืด เณรคำจึงหันมาพูดกับเณรแดงว่า มีอะไรบางอย่างกำลังจะเข้ามา สิ้นเสียงคำพูดของเณรคำ เงาผู้หญิงผมยาวลอยตรงไปยังบ้านหลังหนึ่งพร้อมกับเสียงหัวเราะที่เย็นจะเยือก เจ้าผีร้ายมันกำลังจะคว้าตัวของเด็กคนหนึ่งที่แอบดูอยู่หลังประตู เณรแดงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ล้วงหุ่นพยนต์ออกมาจากยาม พร้อมกับท่องบนคาถาอย่างรัวเร็ว นะโมพุทธยะปัญจพุทธาหุ่นพยนต์จงตื่น สิ้นเสียงบทสวดคาถาพรันหุ่นพยนต์ไม้แกะสลักรูปร่างคล้ายคนก็หายวับไปขวางหน้าผีตนนั้นเอาไว้ เจ้าผีร้ายถึงกับผงะถอยหลัง เมื่อเห็นหุ่นพยนต์ยกดาบขึ้นสุดแขนมาจะฟาดฟันมันยังร่างของตน แต่มันก็ไม่ยอมเสียท่าง่ายๆรีบเร้นกายหายเข้าไปในเงามืด สามเณรคำเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ไล่คาถาออกมาอีกคำรบ อิติปิโสภควาปากาโสสวาขาโต เสียงบทสวดดังกึกก้องทั่วทั้งหมู่บ้าน กระแสแสงสีทองสว่างวาบไปทั่วบริเวณ จนเจ้าผีร้ายที่ล่องหนอยู่กลางอากาศทนต่ออำนาจพระพุทธคุณไม่ไหวจึงยอมปรากฏกายออกมา หุ่นพยนต์จึงไม่รอช้ารีบกวักแกว่งดาบขึ้นในอากาศจนเกิดเป็นลำแสงพุ่งเข้าใส่ร่างของเจ้าผีร้ายจนมันกรีดร้องออกมาอย่างเจ็บปวด แล้วหุ่นพยนต์ก็ตามติดใช้ดาบที่แหลมคมฟาดลงกลางร่างของเจ้าผีร้ายจนมันขาดออกมาเป็นสองท่อนก่อนที่ร่างของมันจะมีเปลวไฟลุกโชนแผดเผาร่างจนกลายเป็นเถ้าธุลี และฉับพลันทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องคำรามโห่กึมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล เณรทั้งสองรูปหันไปมองรอบๆเพื่อหาเจ้าของเสียงนั้นอยู่ครู่หนึ่ง จนแล้วจนรอดมันก็ไม่ยอมปรากฏตัวออกมา สามเณรทั้งสองจึงจ้องหน้ากันอย่างใช้ความคิดท่ามกลางสายลมที่สงบลง เสือมันยังไม่ออกมาตอนนี้แต่นี่คือสัญญาณว่ามันต้องออกมาแน่ เณรคำเอ่ยออกมา เณรแดงได้แต่พยักหน้ารับ ยามดึกคืบคลานเข้ามาทุกขณะ ท้องฟ้ามืดสนิทแม้จะเป็นคืนเดือนหงาย ราวกับว่ามีม่านสีดำเข้ามาปกคลุมเอาไว้ สายลมเย็นพัดมาเอื่อยๆต้นไม้กลางหมู่บ้านเสียดสีกันเบาๆราวกับมีเสียงครวญครางแทรกมาในสายลม ชาวบ้านบางส่วนแอบส่องผ่านหน้าต่าง ควันธูปยังคงลอยอ้อยอิง เณรคำและเณรแดงที่นั่งพับเพียบอยู่กลางลานหมู่บ้านแสงจากเปลวเทียนที่ส่องออกมาพอรำไร เหมือนจะมีอะไรจ้องมองพวกเราอยู่นะเณรแดงกระซิบขึ้นมาเบาๆอืมไม่นานมันต้องออกมาแน่ สิ้นเสียงกระซิบของเณรคำ ทันใดนั้นเสียงร้องคำรามต่ำๆดังมาจากทางทิศตะวันตกของหมู่บ้าน แล้วตามมาด้วยเสียงย่ำเท้าหนักๆเสียงดังสวบสาบเข้ามาใกล้ทุกขณะ เณรทั้งสองรูปหันขวับไปมองในทันที เมื่อรั้วหลังบ้านของลุงสิทธิ์ได้พังลงมา ก่อนที่จะปรากฏร่างของเสือใหญ่มาหือมาดวงตาสีแดงกล่ำมันกระโจนเข้ามาในลานกลางหมู่บ้าน ลุงสิทธิ์ถึงกับร้องลั่นออกมาด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ เสือเสือผีมันมาแล้ว เจ้าเสือร้ายลายพาดกลอนมันสยเขี้ยวคำรามในลำคอแล้วมันก็พูดออกมาเป็นภาษาคนว่า ถ้าข้าได้กินเณรน้อยที่มีวิชาเก่งกล้าอย่างนี้ตบะของข้าคงแข็งแกร่งขึ้นเป็นทวีคูณ <laughs> ที่แท้โยมก็เป็นเสือสมิงอย่างที่เณรคิดเอาไว้จริงๆเณรแดงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งและไม่มีทีท่าว่าจะหวาดหวั่นแม้แต่น้อย รวมถึงเณรคำด้วย เจ้าสมิงร้ายเมื่อเห็นท่าทีของเณรทั้งสองรูปที่ไม่ได้แสดงความหวาดกลัวออกมานั้น มันถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก ก่อนที่มันจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงกล้าวว่า นี่พวกเจ้าทั้งสองคนไม่กลัวข้าอย่างนั้นหรือ ดีก็จงมาเป็นอาหารของข้าเสียเถิด เจ้าสมิงพูดจบก็กระโจนเข้าหาในทันที ก่อนที่มันจะได้เข้ามาถึงตัวเณรทั้งสอง เจ้าหุ่นพยนต์ก็กระโจนมาขวางหน้าของมันเอาไว้พร้อมกับฟาดคมดาบเข้าหาร่างสมิง ไอ้ลายพาดกลอนมันเงี้ยวตัวหลบได้อย่างว่องไว ก่อนที่มันจะหมุนตัวกลับกัดกระย่ำที่ต้นขาของหุ่นพยนต์จนขาข้างนั้นของมันขาดเป็นสองท่อนตามแรงสะบัดที่หนักหน่วง แต่ด้วยสายเลือดนักสู้หุ่นพยนต์มันก็ไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆมันพยายามใช้ดาบฟาดฟันเจ้าสมิงร้ายแต่ก็พลาดเป้าไปทุกครั้งเพราะเจ้าสมิงมันหลบคมดาบได้อย่างรวดเร็ว และเมื่อมันสบโอกาสก็กระโจนกัดกระย่ำที่ลำคอของหุ่นพยนต์ จนแล้วจนรอดหุ่นพยนต์ก็นอนสิ้นฤทธิ์เสียท่ากลายเป็นหุ่นแกะสลักในสภาพที่ไม่สมประกอบ เณรคำเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ไม่รอช้ารีบล้วงเข้าไปในยามหยิบเอาควายปั้นออกมาท่องมนต์คาถาอย่างรัวเร็วนะโมพุทธายะควายธนูจงปรากฏ ว่าแล้วควายปั้นก็ถูกโยนไปเบื้องหน้าก่อนที่มันจะเริ่มขยายใหญ่โตขึ้นผิวหนังของมันเป็นโลหะสีดำเต็มไปด้วยเลขยันต์อักขระ คำแพงอาคมลอยขึ้นรอบๆตัวของมัน มันคำรามออกมาฟึดฟัดอย่างพร้อมออกต่อสู้เจ้าสมิงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ส่งเสียงคำรามลั่น ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าใส่ควายธนูอย่างรวดเร็ว สัตว์อาคมทั้งสองกระโจนเข้าหากันอย่างไม่มีใครยอมใคร ควายธนูใช้เขากระแทกที่ลำตัวของเจ้าสมิง แต่มันก็ยกอุ้งเท้าขึ้นมารับเอาไว้ จนสัตว์อาคมทั้งสองกระเด็นถอยหลังออกไปสองสามก้าว ส่วนสามเณรแดงเร่งสวดคาถาเพื่อปลุกหุ่นพยนต์ให้ฟื้นกลับมาใช้งานได้ดังเดิม ผ่านไปครู่เดียวเจ้าหุ่นพยนต์ก็เริ่มมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก่อนที่จะลุกขึ้นมายืนจังก้าอีกครั้ง เณรแดงจึงออกคำสั่งไปอย่างรวดเร็วว่า ไปเจ้าจงไปปกป้องชาวบ้านอย่าให้มีผีร้ายเข้ามาใกล้ได้ ในเงามืดนั้นมีผีอีกหลายตนออกมาหมายจะทำร้ายชาวบ้าน หุ่นพยนต์ก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปใช้ดาบฟาดฟันพวกมัน จนผีร้ายตัวแล้วตัวเล่าขาดครึ่งกลางอากาศบางตนก็ถูกหุ่นพยนต์เตะจนกระเด็นคว้างไปไกล ส่วนเจ้าควายธนูกับเสือสมิงเข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสือสมิงใช้กรงเล็บตะปบเข้าที่ลำตัวของควายธนู แต่เจ้าควายธนูก็หนังเหนียวไม่เบากรงเล็บของเจ้าเสือร้ายมิอาจระคายผิวของมันได้ อืมพวกเจ้าก็มีดีไม่เบา ว่าแล้วเจ้าสมิงมันก็ถอยหลังออกมานิดหนึ่งแล้วแผ่รังสีสีดำออกมาจากร่างเกิดเป็นเงาพูดผีวิญญาณวนรอบตัวของมันเป็นเกลียว เณรคำจึงงั้นไปบอกกับเณรแดงว่า เณรแดงรีบผนึกวิญญาณของผีพวกนั้นเอาไว้เร็วอย่าให้มันรวมตัวกับเสือได้ เณรแดงจึงไม่รอช้าท่องบนคาถาออกมาอย่างรวดเร็ว นะมะปะทะปิยังมะมะพุทโธล้อมมันไว้อิติปิโส ผนึกอาคมสีทองโพยพุ่งออกมาจากมือของเณรแดงเข้าไปพันร่างเจ้าสมิงจนมันดิ้นพลานและผนึกอาคมก็เริ่มรัดตัวมันแน่นเจ้าควายธนูจึงพุ่งเข้าไปใช้เขาที่งองงกระซวกเข้าที่สีข้างจนเจ้าเสือร้ายคำรามออกมาจนเสียงดังกึกก้องไปทั่วทั้งหมู่บ้านด้วยความเจ็บปวดทรมาน ก่อนที่ร่างของมันจะทรุดงบกองอยู่กับพื้นและค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างจากเสือ กลายเป็นชายวัยกลางคนใบหน้าเหี้ยมเกรียมมีรอยสักเต็มตัว เณรทั้งสองมองหน้ากันอย่างคาดไม่ถึง ก่อนที่จะได้ยินเสียงของลุงสิทธิ์อุทานออกมาว่า ผู้ใหญ่เกลียงเป็นไปไม่ได้เขาเขาเป็นเสือสมิงไปได้อย่างไร ส่วนเหล่าชาวบ้านที่แอบซุ่มดูอยู่ต่างพากันลงมาจากเรือนก่อนที่จะมีชายคนหนึ่งเอ่ยขึ้นมาว่า ข้าสงสัยมานานแล้วว่าทำไมผู้ใหญ่เกลียงเข้าป่าไปครั้งละหลายๆวันพอกลับออกมาก็มีท่าทีแปลกๆที่แท้ก็เอ้ย ผู้ใหญ่เกลียงตอนนี้ยังหมดสติอยู่เพราะถูกอาคมรัดร่าง เณรคำเข้าไปประคองร่างของผู้ใหญ่เกลียงก่อนที่จะสวดคาถาถอนของมนต์ดำออกจากร่างของผู้ใหญ่ พุทธังอรหังขอให้อำนาจมนต์ดำออกจากจิตวิญญาณของเจ้า ร่างของผู้ใหญ่เกลียงสะท้านขึ้นมานิดหนึ่งก่อนที่จะนอนหมดสติต่อไป ท้องฟ้าเริ่มสว่างแล้วพระอาทิตย์พ้นโผล่จากขอบฟ้า ความมืดและมนต์ดำในหมู่บ้านเริ่มจางหายแต่เณรแดงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เป็นกังวลว่าเณรรู้สึกว่ายังมีคนอื่นที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้ ใช่ผมก็รู้สึกเช่นนั้นเหมือนกัน เณรคำเอ่ยสำทับ เช้าวันใหม่หมอกบางปกคลุมป่าโดยรอบ เสียงนกร้องเจแจวบินออกหากินและเริ่มเห็นผู้คนออกมาเดินกวักไกว่ เณรคำและเณรแดงยืนอยู่หน้าลานหมู่บ้านท่ามกลางสายตาของเหล่าชาวบ้านที่ยังไม่หายตกใจ ผู้ใหญ่เกลียงยังคงนอนหมดสติถูกมัดไว้กับผ้าขาวม้าโดยมีผ้ายันติดที่หน้าผากป้องกันไม่ให้มนต์ดำย้อนกลับแล้วเณรคำก็หันมาพูดกับเณรแดงว่า ตอนที่เณรนั่งเข้าฌานอยู่ เณรได้เห็นภาพนิมิตเป็นวัดร้างกลางป่าที่ปกคลุมไปด้วยหมอกควันสีดำ เณรว่าคนที่บงการเรื่องทั้งหมดนี้จะต้องอยู่ที่นั่นอย่างแน่นอนคืนนี้เณรจะไปดูให้แน่ชัด เณรแดงที่ยืนรับฟังอยู่ได้แต่พยักหน้ารับน้อยๆ และในขณะนั้นนั่นเองหลวงพ่อช่วงก็เดินเข้ามาอย่างช้าๆด้วยสีหน้าที่เข้มขรึม อ้าวหลวงพ่อนี่หลวงพ่อมาได้อย่างไรกัน หลวงพ่อช่วงมองเณรทั้งสองด้วยความเมตตาก่อนที่จะพูดออกมาว่าก็หลวงพ่อเป็นห่วงเณรทั้งสองนะสิ เณรเอ๋ยสิ่งที่พวกเจ้าต่อสู้เมื่อคืนเป็นแค่เปลือกนอกของคนที่ควบคุมมันอยู่คนผู้นี้ร้ายกาจกว่าผู้ใหญ่เกลียงยิ่งนักเขาคือใครหรือครับหลวงพ่อ หลวงพ่อช่วงถอนหายใจออกมานิดหนึ่งก่อนที่จะพูดออกมาว่า เขาคืออาจารย์ของผู้ใหญ่เกลียงชื่อว่าหมอผิน หมอผินหมอผีคนนี้เมื่อก่อนก็เคยเข้ามาในหมู่บ้านของเรานี่ อืมใช่แล้วล่ะและมันก็ได้สิ่งที่มันต้องการไปแล้วคือวิญญาณของชาวบ้านเจ็ดดวง ที่เสือสมิงและภูตผีวิญญาณเหล่านี้นำไปมอบให้แก่มัน และมันจะประกอบพิธีเรียกจิตวิญญาณของเสือเทวะขึ้นมาในคืนนี้ที่วัดร้าง เออถ้าอย่างนั้นคืนนี้พวกเราจะจบเรื่องนี้กัน อืมเอานี่ไปนี่คือตะกรุดเงินจากครูบาอินทางเหนือมันสามารถปกป้องคุณไสยได้แต่เมื่อนำออกมาใช้แล้วมันจะอยู่ได้เพียงหนึ่งชั่วยามเท่านั้น ว่าแล้วเณรทั้งสองก็จะเตรียมที่จะเดินทางไปยังวัดร้างกลางป่า ณวัดร้างกลางป่าที่มีโบสถ์แตกพังยอดเจดีย์ทรุดตัวจนรากโพแผ่ปกคลุมไปทั่ว ภายในโบสถ์หลังเก่าซอมซ่อหมอพินชายชรานุ่งผ้าขาวผืนน้อยสักยันต์เต็มตามลำตัว กำลังนั่งทำพิธีอะไรบางอย่าง ข้างๆมีภูตผีวิญญาณสามสี่ตนล้อมคุ้มกันเอาไว้ แล้วหมอพินก็ลืมตาขึ้นพร้อมพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเสือเทวะก็จะฟื้นคืนชีพเพื่อ แล้วเณรทั้งสองคนนั้นล่ะนายจะให้พวกข้าไปฆ่ามันเลยดีไหมพวกมันฆ่าพวกเราไปหลายคนแล้วนะ อืมใจเย็นๆคืนนี้ข้าจะเจอนาศูนย์มาสิงร่างผู้ใหญ่เกลียงอีกครั้ง <laughs> ยามค่ำคืนในวัดร้างเสียงหัวเราะของหมอผินยังคงดังกึกก้อง เสียงระฆังโบราณดังขึ้นทั้งที่ไม่มีใครไปตีมัน เงาดำรูปร่างคล้ายเสือใหญ่กำลังเดินวนเวียนอยู่รอบๆเจดีย์ร้าง แล้วเสียงของหมอผินก็ดังขึ้นในหัวของเณรทั้งสองรูป มาเถิดถ้าแน่จริงมารับความตายจากข้าเฮ้อ เณรทั้งสองหันมาสบตากันไปมาแต่มิได้มีท่าทีหวาดหวั่นแต่อย่างใด พระจันทร์เต็มดวงแขวนอยู่กลางท้องฟ้าที่ปกคลุมไปด้วยเมฆสีดำ เสียงของแมลงไพรเงียบกริบมีเพียงเสียงใบไม้ไหวแผ่วเบา บรรยากาศหน้าวัดร้างช่างเย็นยะเยือก เณรคำและเณรแดงเดินเท้าเข้ามาถึงหน้าประตูวัดร้างโบราณสถานที่ถูกครอบงำไปด้วยหมอกควันสีดำ ที่นี่มันช่างดูลึกลับเสียจริงๆเณรคำเอ่ยออกมาพร้อมกับจ้องมองไปรอบๆบริเวณที่มีแต่ความเงียบสงัดอืมระวังตัวกันด้วยนะหมอผินคนนี้ไม่ธรรมดา และทันใดนั้นก็ได้มีสายฟ้าฟาดลงมาจนพื้นดินสั่นสะเทือน เงาดำจำนวนมากพุ่งออกมาจากศาลาวัดร้างและมีผีตัวหนึ่งที่เป็นหัวหน้ามีรูปร่างสูงใหญ่ในชุดโบราณ ผิวหนังของมันเกลี่ยมไหม้เหมือนกับถูกไฟเผา มือถือดาบยาวคมวาววับจ้องมองเณรทั้งสองอย่างดุดัน ก่อนที่มันจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำว่า พวกเจ้าบุกเข้ามาในดินแดนของอาจารย์ผินเพราะฉะนั้นพวกเจ้าจะต้องตาย เจ้าผีร้ายพูดจบมันก็ก้าวเท้าอาดอาดมุ่งตรงมาหาเณรทั้งสอง เณรแดงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็รีบปลุกหุ่นพยนต์ก่อนที่จะโยนไปเบื้องหน้าพร้อมพูดสำทับออกไปว่า หุ่นพยนต์เจ้าจงเข้าไปจัดการมัน หุ่นพยนต์เมื่อได้รับคำสั่ง ก็ยกดาบฟาดเข้าใส่ผีร้ายในทันที คมดาบทั้งสองฝ่ายปะทะกันจนเกิดเสียงดังสนั่น แล้วทั้งคู่ก็ต้องสวนเซถอยหลังด้วยแรงปะทะ เจ้าผีร้ายเมื่อมันตั้งตัวได้ก็พ่นเปลวเพลิงสีดำออกมาจากปาก หุ่นพยนต์เบี่ยงตัวหลบได้อย่างเฉียดฉิวก่อนที่จะสวนกลับโดยใช้ดาบตัดแขนขวาของมันขาดสะบันเจ้าผีร้ายมันร้องออกมานิดหนึ่งก่อนที่มันจะรวบรวมพลังทั้งหมดแล้วใช้ดาบฟันหุ่นพยนต์จนสุดแรง เจ้าหุ่นพยนต์ยกดาบขึ้นมากันเอาไว้แต่ถึงครานั้นหุ่นพยนต์ก็ต้องกระเด็นคว้างออกไปไกล แล้วเจ้าผีร้ายก็ยกดาบมาจะฟาดใส่เณรแดง เณรแดงเมื่อเห็นอย่างนั้นก็ท่องคาถาออกมาอย่างรวดเร็ว นะโมพุทธายะระณสิงเหปราบพูดผี พรันก็บังเกิดรัศมีสีทองออกมาจากตะกรุดคุ้มครองปกป้องเณรแดงเอาไว้ได้ทันท่วงที ก่อนที่คมดาบจะได้ถึงตัวของเณรแดง และในขณะเดียวกันเณรคำก็เดินเข้ามาในโบสถ์ พบหมอพินกำลังนั่งอยู่ในวงเวทป่าก็สวดท่องบนคาถา พรันนั้นเงาร่างยักษ์ของเสือเทวะก็พุ่งขึ้นมาจากพื้นกลางโบสถ์มันคำรามลั่นจนกึกก้องไปทั่วบริเวณ ข้ามอบจิตวิญญาณให้มันแล้วพวกเจ้าจะต้องตายเป็นรายต่อไป สิ้นเสียงของหมอพินเจ้าเสือเทวะก็กระโจนเข้าหาเณรคำ เณรคำไม่รอช้ารีบยกควายปานโอมอ่านพระคาถาจนเกิดเสียงดังกึกก้อง หุ่นปั้นควายธนูกระโจนออกมาจากฝ่ามือของเณรคำ ก่อนที่มันจะขยายใหญ่โตขึ้นกลางอากาศเข้าต่อสู้กับเสือเทวะอย่างดุเดือด เขาของมันที่แข็งปานเหล็กกล้าแทงเข้ากลางลำตัวของเสือเทวะ จนมันร้องคำรามลั่น ก่อนที่มันจะโต้กลับด้วยกรงเล็บที่แหลมคมตะปบจนผิวหนังของควายธนูแหวกวิน นาอิราชะจงบังเกิดโซ่ฟ้าผ่า เณรคำต้องคาถาออกมาอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะมีสายฟ้าฟาดลงกลางวงเวท แล้วโซ่อาคมก็พันรอบเสือเทวะมันดิ้นรนอย่างเจ็บปวด แล้วโซ่อาคมก็เริ่มกัดกินพลังมืดสีดำนี่พวกเจ้าเก่งกันมากอย่างนั้นหรือรู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใคร ข้ารู้ แกคือคนที่ฆ่าชาวบ้าน เอาวิญญาณไปสังเวยเสือเทวะ และวันนี้เจ้าจะต้องชดใช้ เณรแดงโผล่ออกมาพร้อมกับหุ่นพยนต์หลังจากจัดการผีร้ายได้แล้ว แล้วเณรทั้งสองรูปก็หันหน้าเข้าหากัน พร้อมกับสวดคาถาออกมาอย่างรวดเร็ว สัทธาวิสุทธิมหาเวทจงปลดปล่อยอาถรรพ์คืนสู่ธรรม พลันแสงสีทองก็พุ่งขึ้นฟ้า ก่อนที่จะกลืนร่างของหมอผินและเสือเทวะ เสียงร้องของหมอผินดังขึ้นอย่างโหยหวน ก่อนที่ร่างจะสลายกลายเป็นเถ้าธุลี ท้องฟ้าสว่างขึ้นมาทันที เมื่อเสือเทวะถูกทำลาย เสียงของแมลงไพรกลับมาส่งเสียงร้องอีกครั้ง หลวงพ่อช่วงปรากฏออกมาท่ามกลางแสงแดดยามเช้า เณรทั้งสองมีจิตที่หาญกล้า ต่อแต่นี้จงใช้พระเวทเพื่อความสงบเถิด ครับหลวงพ่อ ชาวบ้านกลับมาใช้ชีวิตที่สงบ เมื่อหมู่บ้านไทรย้อยพ้นจากคำสาป ผู้ใหญ่เกลียงเมื่อฟื้นคืนสติ ก็มาขอขมาต่อเณรน้อยและเหล่าชาวบ้าน ที่ตนได้หลงผิดไป และขอสละตำแหน่งเพื่อออกบวช สามเณรทั้งสองและหลวงพ่อช่วง เดินทางกลับวัดกลางป่า เพื่อเรียนรู้วิชาให้ลึกล้ำกว่าเดิม ด้วยใจที่มั่นคงในความดี แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ